เสี่ยวเฉียวก็รีบมารายงานเคอสือเจาว่าปิ่นปักทองนั้นคือกุญแจไขห้องลับที่อยู่ข้างใต้พระพุทธรูป เคอสือเจาก็ชมเสี่ยวเฉียวว่านางทำความดีความชอบ แต่ที่สำคัญนางจะต้องเอาปิ่นปักทองออกมาให้ได้ เสี่ยวเฉียวก็มีสีหน้าเป็นกังวลว่าปิ่นปักทองนั้นอยู่บนหัวของเหล่าไทจวิน แล้วนางจะนำออกมาได้ยังไง เคอสือเจาจึงบอกเสี่ยวเฉียวว่าเสี่ยวเฉียวเข้าไปตอนที่นางหลับ แต่ถ้านางไม่หลับเขามีวิธีทำให้นางหลับ เสี่ยวเฉียวก็นึกสงสัยเลยถามเคอสือเจาว่ายานั้นเป็นยานอนหลับหรือเปล่า เคอสือเจาเลยบอกนางว่ายาชนิดนี้กินหลับไปแล้วไม่ตื่นมาอีกเลย เสี่ยวเฉียวตกใจมาก ไม่คิดว่าเคอสือเจาคิดจะวางยาพิษให้กับท่านยายของเขาได้ เคอสือเจาก็พูดอย่างไม่สะทกสะท้านว่ายังไงท่านยายของเขาก็แก่มากแล้ว ก็แค่ทำให้นางตายไวขึ้นก็เท่านั้น เสี่ยวเฉียวก็มีสีหน้ากลัวขึ้นมา ไม่คิดว่าเคอสือเจาคิดจะวางยาพิษยายของเขาแท้ๆได้ และเสี่ยวเฉียวเองก็ไม่กล้าทำตามแผนที่เคอสือเจาบอก เคอสือเจาก็ทำทีรักเสี่ยวเฉียวมากทำให้เสี่ยวเฉียวยอมทำตาม ตัดมาที่คุณชายสามเขากำลังสอนปรัชญาให้กับอวิหูฟัง แต่อวิหูฟังแล้วก็ไม่เข้าหูของนาง คุณชายสามก็พูดไปหลายรอบ อวิหูก็บอกว่าไม่เข้าใจ คุณชายสามจะเคกหัวอวิหูด้วยความไวของอวิหู นางบิดข้อมือของคุณชายสามและบังคับให้เขาเล่าแผนการขั้นต่อไปให้นางฟัง คุณชายสามเลยบอกว่าท่านย่าของเขาบอกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง อวิหูจึงปล่อยคุณชายสามแล้วท่านย่าก็เรียกเฒ่าแก่ทั้ง14ล้านมาประชุมกัน ท่านย่าประกาศต่อหน้าทุกคนว่าหนึ่งแคว้นไม่อาจมีสองพระราชา ถ้าพวกเจ้าไม่อยากฟังไม่รับฟัง หรือว่าทำต่อหน้าหรือลับหลังกับข้า เช่นนั้นจวนสกุลฉีข้าจะไม่ทนกับเขา แล้วท่านย่าก็มองไปที่เคอสือเจา เคอสือเจาก็หันมามองหน้าเสี่ยวเฉียว ท่านย่าเลยพูดต่อว่าทำงานในจวนสกุลฉีข้าห้ามใช้อุบายต่อหน้าและลับหลัง ถึงข้าจะแก่แล้ว แต่ตาของข้ายังไม่ได้บอด ตอนนี้มีเรื่องทำคุณงามความดี แล้วก็มีคนทำเรื่องชั่วด้วย คนที่ทำความดี แต่พยายามให้คนอื่นรับรู้ข้าว่าก็เป็นแค่นักบุญใจบาปคนหนึ่ง แต่คนที่ทำชั่วและพยายามปิดบัง ไม่อยากให้คนอื่นรับรู้ข้าว่าช่างเป็นคนชั่วช้าสามาน เคอสือเจาก็สะดุ้งกับคำพูดของเหล่าไทจวิน ท่านย่าเลยพูดต่อ สิ่งที่ข้าพูดไปเมื่อครู่ แล้วจู่ๆท่านย่าก็ล้มหมดสติไป ทุกคนตกใจมาก คุณชายสามเลยบอกให้ไปตามอาจารย์หลิวมา เคอสือเจาก็เสี่ยวเฉียว ก็มองหน้ากันอย่างงงๆ หลังจากนั้นทุกคนก็พาเหล่าไทจวินไปนอนพักที่ห้อง แม่ของคุณชายสามถอดเครื่องประดับของท่านย่าออก แล้วก็นำปิ่นปักทองไปเก็บไว้ใต้หมอนของเหล่าไทจวิน เสี่ยวเฉียวเองก็ชะเง้อมองอยู่ตลอดเวลา และหันมาพยักหน้าให้กับเคอสือเจา แล้วอาจารย์หลิวก็เข้ามาดูอาการของเหล่าไทจวิน หลังจากที่อาจารย์หลิวตรวจเหล่าไทจวินเสร็จ เขาก็บอกกับทุกคนว่าเหล่าไทจวินป่วยเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง แต่ก็พอมีวิธีจะรักษา อาจารย์หลิวจะเขียนใบสั่งยาให้เสี่ยวสี่ไปหาซื้อยามาต้มให้เหล่าไทจวินกิน พอเสี่ยวสี่ได้ยามา นางกระเหยียนเสริงก็ดูแลต้มยาเป็นอย่างดี ตัดมาที่ห้องของเหล่าไทจวิน ฮูหยินใหญ่กับฮูหยินรอง ต่างก็เฝ้าเหล่าไทจวินไม่ห่าง แม้แต่เสี่ยวเฉียวเอง นางทั้งสองก็ไม่ยอมให้เสี่ยวเฉียวเข้าไปใกล้ท่านย่าได้เลย เสี่ยวเฉียวจึงมารายงานเคอสือเจาว่านางไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เหล่าไทจวินเลย เคอสือเจาจึงพูดขึ้นมาว่าฮูหยินรองมีนิสัยขี้กลัว ถ้าหากนางอยู่ตามลำพัง ก็บอกกับนางว่าข้าเรียกนาง นางกลัวข้าจะต้องรีบออกมาเป็นแน่ แต่เสี่ยวเฉียวก็กลัวเหล่าไทจวิน ถึงแม้นางจะป่วย แต่นางก็เป็นคนฉลาด เคอสือเจาจึงส่งห่อยาให้เสี่ยวเฉียว และบอกให้นางแอบไปใส่ในยาต้มให้ได้ แต่เสี่ยวเฉียวก็กลัวขึ้นมา เคอสือเจารู้จุดอ่อนของเสี่ยวเฉียว เลยบอกกับนางว่า ถ้านางไม่อยากจะเป็นคนรับใช้แบบนี้ นางก็ต้องทำ ถ้าแผนการนี้สำเร็จ นางจะได้เป็นนายหญิงน้อย และเหล่าไท่จวินของจวนนี้ เสี่ยวเฉียวจำใจต้องทำตามเคอสือเจา เสี่ยวเฉียวเองเดินออกมาอย่างใจลอย หวังฮู่จือเข้ามาพบเคอสือเจา เคอสือเจาเห็นหวังฮู่จือก็อารมณ์เสียขึ้นมา ที่เขาทำแผนการไม่สำเร็จ เคอสือเจาจึงสั่งให้หวังหูจือไปจัดการอาจารย์หลิวเพื่อเป็นการแก้ตัว หลังจากนั้นเสี่ยวเฉียวพยายามที่จะเข้าไปต้มยาให้เหล่าไทจวิน แต่ก็ถูกเหยียนเสริงกับเสี่ยวสี่พยายามกีดกันนางสุดฤทธิ์ทำให้เสี่ยวเฉียวไม่มีโอกาสที่จะใส่ยาพิษของเคอสือเจาลงไปในยาต้มของเหล่าไทจวินได้พอเสี่ยวเฉียวออกไป คุณชายสามกับวิหูก็เข้ามาสมทบ คุณชายสามก็บอกว่าเป็นอย่างที่อาจารย์เหลียวคาดการเอาไว้ เสี่ยวเฉียวต้องพยายามทำอะไรกับยาของท่านย่าเขาแน่ อวิหูจึงบอกให้คุณชายสามคอยดูสถานการณ์อยู่ภายนอก ส่วนภายในห้องของท่านย่านางจะเป็นคนไปดูแลเอง เพราะนางไม่ไว้ใจเคอสือเจา พออวิหูเข้าไปในห้องของท่านย่า อาสะใภ้รองก็วิ่งเข้ามาบอกว่า พวกมันกำลังเข้ามา อวิหูก็หาที่หลบ ส่วนท่านย่าเองก็รีบกลับไปนอนเตียงเหมือนเดิมและเสี่ยวเฉียวก็เดินเข้ามา เหยียนเสิงก็ยกยาต้มมาส่งให้แม่ของนาง เสี่ยวเฉียวโกหกฮูหยินรองว่าเคอสือเจาต้องการพบนาง แต่นางก็ไม่ยอมไป บอกให้เสี่ยวเฉียวไปบอกเคอสือเจาว่านางติดธุระอยู่ เสี่ยวเฉียวไม่รู้จะทำยังไงทำให้ฮูหยินรองออกไปข้างนอกได้ ดีที่เสี่ยวสี่วิ่งมาบอกว่าคุณชายสามต้องการพบฮูหยินรอง เสี่ยวเฉียวเลยรีบอาสา คนยาให้ระหว่างที่รอฮูหยินรองกลับมาพอทั้งหมดออกไปแล้วเสี่ยวเฉียวก็รีบนำยาพิษเทลงใส่ในถ้วยยา เหล่าไท่จวินเองก็ชำเลืองมอง ส่วนอวิหูซึ่งแอบดูอยู่ก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วฮูหยินรองก็กลับมา พร้อมกับถือบินโตเข้ามาด้วย เสี่ยวเฉียวรีบส่งถ้วยยาคืนให้ฮูหยินรอง เพื่อให้นางป้อนยาเหล่าไท่จวินต่อ แต่ฮูหยินรองก็นึกขึ้นมาได้ว่านางลืมดับถ่านไฟ นางจึงบอกให้เสี่ยวเฉียวไปดูให้เพราะเสี่ยวเฉียวออกไปแล้วฮูหยินรองก็รีบเปลี่ยนถ้วยยาที่นางใส่บินโตมาด้วย หลังจากนั้นฮูหยินรองก็แกล้งป้อนยาให้กับเหล่าไท่จวิน เสี่ยวเฉียวก็แอบดูให้เห็นกับตาว่าเหล่าไท่จวินได้กินยาพิษไปแล้ว แล้วนางจึงรีบมารายงานเคอสือเจา เคอสือเจารีบมาดูด้วยตาของตัวเอง พอมาถึงเขาก็เห็นฮูหยินรองที่กำลังป้อนยาให้ท่านยายของเขาอยู่ เคอสือเจาจึงบอกให้ฮูหยินรองออกไปข้างนอกก่อนพอฮูหยินรองออกไปแล้วเคอสือเจาก็ทำทีเรียกท่านยายของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าท่านยายของเขาได้ตายไปแล้วเขาจึงพูดกับท่านยายของเขาว่าที่จวนสกุลฉีเป็นแบบนี้เป็นเพราะท่านแยกแยะคนไม่ออกเองท่านเป็นคนพาข้าเข้ามาอยู่ในจวนสกุลฉีเองพูดเสร็จเคอสือเจาก็จะไปหยิบปิ่นปักผมที่อยู่ใต้หมอนของท่านยายของเขาแล้วจู่ๆท่านยายของเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วจับแขนของเคอสือเจาแล้วแย่งปิดปักผมก็ไปปักผมของนางเหมือนเดิมท่านยายของเขาจึงพูดขึ้นมาว่าเจ้าโทษข้าว่าเป็นความผิดของข้าที่พาเจ้ามาที่นี่และข้าไม่เคยยุติธรรมกับเจ้าเคอสือเจาก็มีสีหน้าโหดเหี้ยมขึ้นมาตอนนี้ท่านดื่มยาพิษของข้าไปแล้วยังไงต่อไปท่านก็หมดโอกาสที่จะพูดต่อไปอีกแล้วอวิหูซึ่งแอบดูเหตุการณ์อยู่ฟังเคอสือเจ้าพูดออกมาก็รู้สึกแค้นใจจนน้ำตาคลอส่วนเหล่าไทจวินก็พูดด้วยน้ำตาคลอไปว่านางไม่ได้ดื่มยาของเขายาที่เสี่ยวเฉียวใส่ยาพิษมาให้นางนั้นเททิ้งไปนานแล้วเคอสือเจ้าคิดว่าท่านยายของเขาโกหกยายเฒ่าอย่ามาเล่นตลกกับข้าเหล่าไทจวินจะพูดขึ้นมาว่าเจ้าเด็กน้อยอ่อนหัดคิดจะสู้กับข้าเหรอเคอสือเจ้าก็โกรธมากตะคอกใส่ยายของเขาเด็กอ่อนหัดอย่างนั้นเหรอข้าโหดร้ายกับท่านเยอะยายเฒ่าพร้อมกับเอามือมาตบหน้ายายของเขาเบาๆเหล่าไทจวินจะเอามือมาตบหน้าเคอสือเจาแต่เขาก็จับมือไว้ทันเหล่าไทจวินมีสีหน้าอ่อนลงนางก็ร้องไห้ออกมาแล้วจับบ่าเคอสือเจาเบาๆเด็กน้อยเหตุใดเจ้าถึงได้กลายเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้เคอสือเจาโกรธมากจับยายของเขามัดไว้กับเก้าอี้แล้วหยิบปิดปังผมของยายของเขาออกพร้อมกับบอกว่าข้าสั่งให้คนจัดการกับหลานชายกับหลานสะใภ้ท่านแล้วอีกไม่นานครอบครัวของพวกท่านจะต้องไปอยู่ในยมโลกพร้อมหน้ากันท่านยายของเขาโกรธมากด่าใส่หน้าเขาว่าเจ้ามันคนสารเลวเคอสือเจาก็เดินออกไปอวิหูก็รีบออกมาดูท่านย่าเลยบอกให้วิหูหลบไปก่อนแต่อวิหูก็ไม่ยอมจะออกไปฆ่าเคอสือเจาให้ได้ท่านย่าจึงพูดขึ้นมาว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาคนของพวกมันกำลังตามหาเจ้าอยู่ข้างนอกเจ้าออกไปตอนนี้อันตรายเกินไปรอให้พวกมันคายแผนชั่วทั้งหมดออกมาก่อนเจ้าต้องเชื่อข้าข้าก็มีเจ้าคุ้มครองอยู่ที่นี่ไงรีบไปซ่อนตัวซะส่วนเคอสือเจาก็ออกไปสั่งการให้คนของเขาจัดการคนของคุณชายสามทั้งหมดส่วนคุณชายสามกับอาจารย์หลิวและอาจารย์หญิงก็เอาตัวรอดได้อย่างสบายและเคอสือเจาก็กลับมาที่ห้องยายของเขายายของเขาก็แกล้งถามเพื่อล้วงแผนชั่วของเคอสือเจาเคอสือเจาเลยบอกว่าข้าสั่งให้คนไปจัดการหลานชายกับหลานสะใภ้ของท่านแล้วท่านยายของเขาก็ด่าเจ้ายังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเคอสือเจาก็ระบายความในใจของเขาออกมาความเป็นมนุษย์อย่างนั้นหรอจวนสกุลฉีมีธุรกิจใหญ่โตแต่ทำไมข้าถึงไปได้แค่พ่อบ้านสิ่งที่ข้าจะทำก็คือเป็นคนปกครองจวนสกุลฉีหลานชายคนโตของท่านไร้ความสามารถไม่เอาไหนหลานคนรองก็ไม่ทะเยอทะยานทำตัวเสเพ ส่วนหลานคนเล็กก็เจ็บออดๆแอดๆดี้สวรรค์ก็ส่งข้ามาแทน และเคอสือเจาก็หยิบยาขึ้นมาจะกรอกปากท่านยายของเขา อวิหูก็มาช่วยได้ทัน เคอสือเจาเอาปิ่นปักผมของท่านยายของเขา มาจี้ที่คอของเหล่าไทจวิน แล้วบอกให้อวิหูถอยหลังออกไป หลังจากนั้นเคอสือเจาก็เอาปิ่นปักผมไปไขห้องลับออก อวิหูได้โอกาสถีบเคอสือเจาเข้าไปในห้องลับ แล้วรีบเอาปิ่นปักผมออกเพื่อให้ห้องลับปิดประตูเพื่อขังเคอสือเจาเอาไว้ ส่วนข้างนอกคุณชายสามกับอาจารย์หลิวก็จัดการคนของเคอสือเจาได้เรียบร้อย และเคอสือเจาก็ถูกคนของทางการจับตัวไป แต่เขาก็ไม่สำนึกผิดว่าตัวเองผิด อวิหูก็รู้สึกผิด จึงสารภาพกับเหล่าไทจวินตรงๆว่านางไม่ใช่ตู้ปิ่งเยี่ยน นางคือหลีอวิหู และเล่าเรื่องราวสลับเกี้ยวให้เหล่าไทจวินฟัง แต่ท่านย่าก็น้อยใจที่ทุกคนรู้เรื่องกันหมด ยกเว้นนางเพียงคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องอะไร อวิหูก็นั่งคุกเข่า คุณชายสามมาประคองอวิหูลุกขึ้น พร้อมกับบอกว่าถึงจะขึ้นเกี้ยวผิด แต่แต่งเจ้าบ่าวถูกตัวแล้ว อาจารย์หลิวจึงบอกกับเหล่าไทจวินว่าตู้ปิ่งเยี่ยนที่ขึ้นเกี้ยวผิดไปที่จิงโจวตอนนี้นางก็ได้เจ้าบ่าวที่ถูกใจแล้ว แล้วจู่ๆอวิหูก็คลื่นไส้ออกมาทำท่าเหมือนจะอาเจียน ท่านย่าจึงถามอวิหูว่านางท้องใช่ไหม อวิหูก็พยักหน้า ทุกคนดีใจกับคุณชายสามกับอวิหู ที่ทั้งสองคนกำลังจะมีลูกด้วยกัน ตัดมาที่องค์หญิงฉางผิง กงกงก็รีบวิ่งมาบอกข่าวดีกับองค์หญิง ว่าตอนนี้ฝ่าบาทกับฮองเฮากำลังเตรียมงานจัดงานอภิเษกสมรสให้กับองค์หญิงแล้ว และยังส่งชุดแต่งงานให้องค์หญิงอีก ฝ่าบาทกับฮองเฮาเชิญตัวแม่ทัพหยวนกับรองแม่ทัพซาเข้าร่วมหารือด้วย